นะคะ ไปค่ะ นี่เลยค่ะ The Icon Face Eye Serum นะคะ เริ่มตั้งแต่ packaging เลยนะคะ นี่ สีแดงสวยหรูมากเลยนะคะทุกคน นี่มา unbox ไปด้วยกัน โอ้โห ขวดนะคะ ดูหรูหรามากเลย ดูสิคะ สีของ packaging โอ้โห สวยหรูดูแพงมากเลยนะคะเอาละเรามาดูสรรพคุณกันนะคะ ข้างในเนี่ยเปิดมาก็จะหมุนแบบนี้ แล้วก็เป็นขวดปั๊มบีบเป็นหลอดขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เซรั่มที่เป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อเจล เป็นเนื้อเจลที่ให้ความชุ่มชื่นนะคะ กับผิวยาวนานถึง 12 ชั่วโมง มีส่วนผสมของคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ นี่ทาให้ดูเลยนะคะ ผิวก็จะแวววาวมาก นี่นะคะ เห็นความแวววาวของผิว โอ้โห เล่นไฟมาก นี่แหละค่ะ เป็นที่มาของคำว่าเซรั่มหน้ากระจก เพราะว่าลงระหว่างวันก็ได้นะคะ เนี่ย อันนี้มินแต่งหน้าอยู่นะ ลงระหว่างวันก็ได้ ได้เหมือนกัน อันนี้นะคะ มีส่วนผสมของไฮยา 5% เลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนที่มีคุณสมบัติที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ให้แลดูจางลง แล้วก็รูขุมขนเนี่ยก็จะกระชับขึ้นด้วยนะคะ นี่ในแพคเกจจิ้งที่สวยขนาดนี้ ในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทนะคะ ตามข้างกล่องเลยนะคะ 1,290 บาท คุณสมบัติขนาดนี้ สวยหรูขนาดนี้นะคะ เป็นเซรั่มที่มินตกหลุมรักมากเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลย มินต้องพกไว้ในกระเป๋า แล้วก็วางไว้หน้ากระจกด้วย อันนี้นะคะ ไปลองใช้กันได้เลยนะคะ ใช้แล้วดียังไงมาเล่าให้ฟังด้วยนะ